สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะขอบแต่ไม่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรนะคะทุกคนค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยค่ะมาค่ะเช้าวันนี้อากาศที่สดใสบอกกับตัวเองว่าทุกวันเป็นวันแห่งความสุขนั่นเองนะคะทุกคนค่ะวันนี้เช้านี้เราตั้งชื่อ random ว่าความเก่งความสามารถศักยภาพบวกกับศักยภาพที่คุณมีอยู่กำลังนำพาให้คุณก้าวไปสู่ทิศทางใดในชีวิตแน่นอนจะเป็นทิศทางที่มีความสุขแน่นอนค่ะเพราะเราเชื่ออย่างนั้นนั่นเองค่ะเราตื่นเช้าขึ้นมาเรารู้สึกว่าเฮ้ยขับรถอยู่หรืออะไรก็ตามนะคะตอนนี้คุณกำลังนึกถึงอะไรอยู่แสดงว่าถ้าคลิปนี้เด้งไปเข้าสู่นะคะสิ่งที่คุณเปิดดูอยู่ณขณะนี้คลิปนี้เป็นของคุณนั่นเองนะคะความเก่งความสามารถศักยภาพในตัวคุณที่มีอยู่ณปัจจุบันนี้กำลังจะนำพาให้คุณไปพบสิ่งใดความก้าวหน้าใดในชีวิตนั่นเองนะคะขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์ที่ประทับในที่นี้นะคะความเก่งความสามารถบวกกับศักยภาพที่คุณมีนะคะศักยภาพทางด้าน สมอง IQ EQ PQ SQ ต่างๆกำลังจะนำพาให้คุณได้พบกับสิ่งใดโอกาสใดที่จะเข้ามาหาคุณวิ่งชนคุณอย่างต่ำ ขอบคุณค่ะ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 พรสวรรค์ยังไม่พอต้องมีพรแสวงด้วยนะคะนี่คือความเก่งความสามารถคุณเป็นคนที่ มีความเก่งความสามารถหลายรอบด้านนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายโอกาสของคุณมาถึงแล้วนั่นเองนะคะนี่คือความสุขนะคะความสุขนี่คือ The Magician คุณมีพลังอำนาจคุณมีความเก่งคุณมีทั้ง 4P เอ้ย 4Q นั่นเอง IQ นะคะ EQ PQ SQ อยู่ในตัวเองนี่คือดินน้ำลมไฟความสามารถศักยภาพของคุณนั่นเองนะคะนี่คืออะไรคะ Judgment ความสุขที่คุณจะได้สิ่งที่คุณปรารถนาขึ้นอยู่กับนะคะคุณมีกฎแรงดึงดูดไหมนะคะคุณมีอยู่แล้วเพราะคุณมีความเก่งความสามารถโจทย์ก็บอกอยู่แล้วว่าความเก่งความสามารถศักยภาพที่คุณมีกำลังนำพาให้คุณไปถึงฝั่งที่คุณปรารถนาไปถึงเป้าหมายสิ่งที่คุณตั้งจิตอธิษฐานไว้ความมุ่งมั่นและความลงมือทำของคุณจะนำพาให้คำอธิษฐานของคุณนั้นเป็นจริงนั่นเองค่ะนี่คือคำอธิษฐานของคุณแรงมากแต่คุณได้ลงมือทำสิ่งไหนที่คุณได้ลงมือทำแล้วจะนำพาให้คุณมีแต่ความสุขเข้ามาในชีวิตนั่นเองนะคะทุกคนค่ะมาค่ะและนับจากนี้สิ่งใดจะเกิดขึ้นกับคุณความเก่งความสามารถบวกกับศักยภาพที่คุณมี คลิปนี้เด้งไปถึงคุณแสดงว่าตอนนี้พลังงานของคุณคำอธิษฐานข้อมูลที่คุณอธิษฐานเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะและนับจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณความเก่งความสามารถในตัวตนของคุณศักยภาพที่คุณมีณในเวลานี้คลิปนี้เด้งไปหาคุณแสดงว่าคลิปนี้เป็นของคุณ 1,000,000% ค่ะต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะศักยภาพในการหาเงินนะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการเงินนี่คือ Knight of Pentacles นับจากนี้ชีวิตของคุณจะปังปุริเย่จะปังปุริเย่เลยค่ะความสำเร็จในด้านการเงินของคุณจะครอบคลุมนะคะจะครอบคลุมทุกเรื่องราวนะคะเพราะว่าคุณเป็นคนที่หาเงินเก่งตั้งแต่เด็กแล้วธุรกิจการงานของคนที่ถ้าคุณทำเกี่ยวกับนะคะด้านการเงินธุรกิจธนาคารหรืออะไรโอ้โหโคตรโดดเด่นเลยค่ะนับจากนี้การลงทุนเกี่ยวกับการเงินแต่คุณต้องมีความเชี่ยวชาญนะคะแล้วความเก่งความสามารถของคุณจะนำพาให้คุณก้าวไปสู่เป้าหมายที่แท้จริงบวกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่คุณอธิษฐานร้องขอไว้แล้วคุณได้ลงมือทำสิ่งนั้นกำลังจะบังเกิดผลในด้านการเงินของคุณนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะยินดีด้วยค่ะนับจากนี้คุณจะมีโอกาสใหม่ๆทางด้านการงานงานจะเป็นงานที่สองงานนี้ จะเป็นงานเกี่ยวกับโซเชียลก็ได้ธุรกิจค้าขายนะคะในโลกอีกโลกหนึ่งก็ได้หมายถึงว่าคุณทำงานในประเทศไทยสินค้าของคุณหรืออะไรของคุณก็ตามคุณจะได้ทำงานกับคนต่างชาติทำออนไลน์ก็เกี่ยวกับคนต่างชาติเพราะออนไลน์คือ World Wide Web นั่นเองนะคะทุกคนค่ะธุรกิจการงานที่2คุณกำลังจะได้รับข่าวดีข่าวดีในด้านการงานและข่าวดีศักยภาพของคุณคุณไม่ได้ทำงานเดียวแน่นอนค่ะเพราะความเก่งความสามารถของคุณจะนำพาให้คุณได้เจอสิ่งใหม่ๆเป็นธุรกิจที่2งานที่2โปรเจกต์ที่2อะไรก็ตามแต่ที่มันจะนำพาความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาสู่ชีวิตคุณเข้ามาสู่ครอบครัวของคุณนั่นเองค่ะต่อค่ะ Oh my god นะคะที่จริงอ่ะคุณเคยเจอปัญหานะคะนี่แหละค่ะนะคะการเรียนรู้เมื่อเจอปัญหานะคะให้เข้าใจปัญหาแล้วก็แก้ไขโจทย์นั้นนะคะนี่คือ5ดาบ5ดาบถามว่าดีก็ดีถามว่าไม่ดีก็ไม่ดีนะคะ มันมีทั้งสองนะคะดาบยังมีสองคมจริงไหมคะทุกคนเพราะฉะนั้นให้คุณเรียนรู้ว่าความเก่งความสามารถศักยภาพของคุณมันก็บางทีถ้าคุณ มีความในเชื่อมั่นในตัวเองสูงเกินไปไม่ฟังใครนั่นแหละค่ะเป็นจุดที่น่ากลัวที่สุดเพราะเราเคยอยู่จุดนั้นแล้วจุดที่ใครห้ามอะไรไม่ฟังแต่มันก็เป็นข้อดีข้อดีคือเราได้เจออุปสรรคปัญหาที่แท้จริงแล้วเราได้แก้ โจทย์นั้นสำเร็จไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ ต่อจากนี้มา โจทย์ไหนมาเชิญ ฉันไม่กลัว เนี่ยค่ะ พอเราได้เจอโจทย์ที่มันยากๆแล้ว พอเราได้ข้ามโจทย์ยากไปแล้ว มาเลยค่ะ โจทย์ไหนมาฉันรับได้ ฉันทำได้ ฉันแก้ไขได้ ขอให้ฉันได้แก้ แล้วมันจะเป็นอะไรที่ท้าทายอยากแก้แต่โจทย์ยากๆ อยากแก้แต่โจทย์ยากๆ นี่แหละค่ะ คุณจะเป็นคนแบบนี้ ถ้าคุณผ่าน5ดาบมาแล้ว แต่คุณผ่าน5ดาบมาแล้วแหละค่ะ โจทย์ยากๆสำหรับชีวิตคุณ คุณได้เรียนรู้ว่าใครเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์กับคุณ คุณรู้ว่าใครเข้ามาเพื่อที่จะเป็นผู้ support ในช่วงเวลาที่คุณอยู่ในช่วงวิกฤตนั่นเองนะคะ จุดวิกฤตของชีวิต จุดที่ไม่มีใครสักคนแม้แต่คนเดียว คุณจะร้องขอให้ใครช่วยก็ไม่มีเลย จุดนั้นคือจุดที่นะคะ คุณได้เรียนรู้ผู้คนนั่นเอง และแม่หมอเคยได้เรียนรู้จุดนี้แล้ว และเมื่อเจออีกมาเลยจ้ะ ไม่กลัวค่ะ เพราะเรามีสติเราตั้งรับเรียบร้อยแล้ว นั่นเองนะคะ ถ้าใครเจอ5ดาบนะตอนนี้ให้เตรียมตัวไว้เลยนะคะ คุณกำลังเจอสิ่งที่ดีกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิต เพราะความเก่งความสามารถบวกกับศักยภาพของคุณจะนำพาให้คุณได้เจอโอกาสที่ดีกว่าที่คุณเป็นอยู่นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง Queen of Cup ความสามารถของคุณมีอยู่แล้ว ความโดดเด่นของคุณมีอยู่แล้วนะคะ และคุณก็มีพรสวรรค์ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ คุณมีพรสวรรค์เหลือล้น คุณเป็นผู้หญิงสวย คุณเป็นผู้หญิงมีความสามารถ คุณเป็นผู้ให้เสมอมานะคะ นับจากนี้นะคะ สิ่งดีๆ ถ้าเป็นคุณแม่เนี่ย คุณเคยผิดหวังเสียใจเรื่องลูกของคุณหรืออะไรก็ตามแต่ นับจากนี้ให้คุณโฟกัสที่ตัวเองนะคะ แล้วสิ่งดีๆจะเป็นพลังความเก่งความสามารถของคุณนะคะ และบวกกับศักยภาพของคุณจะนำพาให้คุณได้เจอแต่สิ่งดีๆ นั่นเอง แล้วถ้าคุณเป็นผู้หญิงโสด นับจากนี้คุณเคยเจอปัญหาแบบนี้แล้วนะคะ แล้วคุณผ่านมันมาได้แล้ว แล้วนำพรสวรรค์ที่นะคะ ที่ติดตัวคุณมาตั้งแต่อดีต ตั้งแต่ไหนแต่ไรนะคะ ความพิเศษในตัวคุณที่ติดตัวคุณมานำมันออกมาใช้ค่ะ อย่าปล่อยให้มันเป็นที่รกร้างนั่นเองนะคะ คุณมีพรสวรรค์นะคะ Queen of Cup นะคะ ดึงพรสวรรค์ของคุณออกมานะคะ คุณนั่นแหละนะคะ แต่คุณไม่แสวงเท่านั้นเอง บางคนมีพรสวรรค์ติดตัวมาตั้งแต่เกิด แต่ไม่รู้ว่าตัวเองพรสวรรค์ก็ไม่ได้นำเอาออกมาใช้ นี่แหละค่ะ คือศักยภาพของคุณ แล้วคุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์ต่อค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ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 ถ้าคุณปรารถนาจะมีงานใหม่นะคะโปรเจกต์ใหม่คุณจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับโปรเจกต์ใหม่ของคุณนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายโปรเจกต์ใหม่ธุรกิจใหม่ผลิตภัณฑ์ใหม่ของคุณได้ผ่านการอนุมัติแล้วนั่นเองความสุขครั้งใหม่นะคะของคุณกำลังจะได้รับบางคนนะคะได้รับงานใหม่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งถ้าเป็นราชการคุณก็สอบราชการติดนั่นเองนะคะทุกคนนี่คือความเก่งความสามารถบวกกับศักยภาพของคุณกำลังนำพาให้คุณได้รับโอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆในเรื่องการงานค่ะคุณเตรียมรับนะคะเสียงโทรศัพท์ของคุณเสียงตอบรับจากโทรศัพท์ของคุณว่ายินดีด้วยนะคะคุณได้รับนะคะการผ่านอนุมัติจากนะคะบริษัทนี้จากองค์กรนี้เรียบร้อยแล้วค่ะคุณสอบผ่านนั่นเองนะคะหรือธุรกิจของคุณได้ผ่านการอนุมัติจากกระทรวงนั้นจากกระทรวงนี้แล้วนั่นเองนะคะนี่คือความสุขชีวิตใหม่ๆสิ่งใหม่ๆศักยภาพของคุณความสามารถนะคะนำพาให้คุณได้เจอสิ่งใหม่ๆสิ่งที่เป็นที่แท้จริงของคุณมันถึงเวลาที่จะเป็นตัวตนของคุณแล้วนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนับจากนี้ความสุขการเงินของคุณไม่มีคำว่า ขัดสนคุณจะมีแต่เงินเก็บเงินออมคุณจะเฝ้าดูเงินในบัญชีของคุณวิที่มันเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันเหมือนคุณรดน้ำต้นไม้เห็นไหมคะเมื่อคุณรดน้ำต้นไม้แห่งความสุขทุกวันต้นไม้ก็จะออกเป็นเงินเป็นทองให้กับคุณเหมือนคุณเฝ้าดูยิ่งเห็นตัวเลขในบัญชีเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันวันละแสนวันละ200,000วันละ10วันละ20ขึ้นมากขึ้นน้อยขึ้นอยู่กับพลังงานของคุณความสามารถนะคะความสามารถความเก่งของคุณในด้านนั้นๆคุณจงดึงพรสวรรค์ศักยภาพของคุณออกมานับจากนี้คุณจะเฝ้ามองแต่บัญชีนะคะบัญชีนะคะบัญชีแอปในธนาคารเด้งดึงดึงดึงเด้งเข้ามานั่นเองนะคะทุกคนค่ะเด้งเข้ามาเป็นรายรับนะคะทุกคนค่ะไม่ใช่รายจ่ายนั่นเองนะคะทุกคนคุณปลูกอะไรก็จะได้อย่างนั้นคุณปลูกต้นความสุขมีแต่ความสุขเพราะว่าความเก่งความสามารถบวกกับศักยภาพของคุณนี่แหละค่ะสิ่งดีๆกำลังจะนำพาในโลกปัจจุบันนี้เข้ามาสู่ในชีวิตคุณถ้านะคะคลิปนี้เด้งไปหาคุณเมื่อไหร่คุณเตรียมรับข่าวดีเหมือนคุณได้เงินเข้าบัญชีเป็น1ล้านล้านล้านบาทนั่นเองค่ะต่อค่ะว้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณเตรียมรวบเตรียมรวบ เตรียมรับข่าวดีในชีวิตการเงินนะคะ ไม่มีคำว่าขาดแคลนอีกต่อไป คุณจะได้รับข่าวดีเงินจะเข้าบัญชีคุณตลอดเวลา ตอนนี้เตรียมเพ่งเล็งเงินเข้าแอปบัญชีธนาคารเข้าแอปตลอดเวลานะคะ ข่าวดีถ้าคุณขัดสนเรื่องการเงินนะคะ จะมีคนเข้ามา support ในเรื่องการเงินของคุณ คุณไปหยิบยืมใครหรืออะไรนับจากนี้ด้วยความเก่งด้วยความสามารถด้วยทักษะของคุณ คุณไปสมมุติว่าคุณไปสมัครงาน คุณอยากได้เงินเดือนเท่านี้ เขาก็เพิ่มให้คุณได้นะคะ ด้วยคุณเสนอโปรเจกต์ความสามารถทักษะที่คุณมีนี่แหละค่ะ จะนำพาเงินทองมาสู่คุณ มันจะได้เงินแบบ คุณคิดว่าคุณมีศักยภาพเท่านี้ คุณจงเชื่อมั่นในศักยภาพคุณแล้วเงินเดือนของคุณหรืออะไรก็ตามโปรเจกต์อะไรก็ตาม คุณจะได้มาเป็นกอบเป็นกำจนคุณคิดว่าหุยฉันก็มีความสามารถขนาดนี้ แล้วฉันไปอยู่ในจุดไหนมาเนี่ย ฉันไปอยู่จุดไหนมา ทำไมฉันเพิ่งมาเจอตัวตนของฉันณช่วงเวลานี้นั่นเองค่ะต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเราบอกแล้วไงนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างแม่หมอสับแล้วนะทุกคน แม่หมอสับไพ่แล้วทุกคนก็เห็นเราดึงไพ่ใช่ไหมทุกคนนะคะ แล้วนี่คืออะไรคะนี่คือ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสิ่งที่คุณศักยภาพความเก่งของคุณความสามารถของคุณนำพาให้คุณได้มีเงินเงินหลั่งไหลเข้ามาหลั่งไหลเป็นก้อนโตถ้าค่ะนี่ค่ะความพ่ายแพ้นะคะบทเรียนในชีวิตมันทำให้คุณได้แก้โจทย์ปัญหาหนักแล้วเข้ามาเชิญฉันอยากแก้เหมือนแม่หมอเนี่ยไม่เคยกลัวเลยนับตั้งแต่ที่เจอปัญหาเรื่องที่มัน จุดต่ำสุดแล้วนะคะเมื่อเราก้าวข้ามตรงนั้นมาแล้วไม่เคยกลัวปัญหาอะไรอีกเลยเพราะเราเป็นผู้ตั้งรับและมีสติอยู่กับตัวเองตลอดเวลาและนี่คือความ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะและนี่คือความสุขที่คุณจะได้รับมาความสุขจุกๆคือด้านการเงินเงินจะหลั่งไหลเข้ามาเงินมาจากไหนคะเงินมาจากนะคะข่าวสารด้านการเงินการสอบบรรจุหรืออะไรก็ตามแต่และเงินจากการธุรกิจการค้าขายนะคะคุณเคยผิดหวังเขาไม่มาซื้อที่ดินของคุณหรือคุณได้ค่านายหน้าคุณได้ค่าประกันแต่ก็มีคนอื่นเข้ามาซื้อของคุณหรือคุณเอาเงินไปลงทุนกับบางสิ่งบางอย่างในโลกออนไลน์คุณเอาเงินไปลงทุนกับโลกออนไลน์บางสิ่งบางอย่างคุณก็เคยผิดหวังมาแล้วคุณก็บอกว่าไม่เป็นไรโอกาสใหม่ยังมีเมื่อคุณเข้าใจตรงนี้แล้วสิ่งใหม่ๆนี่คือเงินในบัญชีคุณเพิ่มขึ้น นะคะจาก6เหรียญกลายเป็น9เหรียญขึ้นเป็น3เท่า10เท่านั่นเองนะคะทุกคนค่ะและนี่คือความสุขความเก่งความสามารถบวกกับทักษะที่คุณมีพรสวรรค์ที่คุณมีกำลังจะนำพาให้คุณมีแต่ความสุขในเรื่องการงานการเงินเข้าฉ่ำการเงินเข้าฉ่ำ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะใครเป็นเจ้าของคลิปนี้ใครเป็นเจ้าของคลิปนี้ใคร ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะด้วยความโดดเด่นด้วยความเก่งด้วยความสามารถคุณได้เข้าใจความสามารถของคุณแท้จริงแล้วเมื่อคลิปนี้เด้งไปหาคุณเมื่อไหร่คลิปนี้เป็นของคุณคุณโคตรเก่งคุณโคตรเจ๋งคุณโคตรมีศักยภาพเลยค่ะเพราะคลิปนี้มันไม่ได้มาง่ายๆคุณดูสิคะเงินเด้งขึ้นเงินเด้งขึ้นแล้วก็ความสำเร็จเด้งขึ้นเหมือนเทวดาเสกให้เทวดาไม่เสกให้ได้ไงคะนี่คือเทวดานางฟ้าเสกให้คุณได้รับโอกาสดีๆนี้นะคะในเรื่องงานในเรื่องความสำเร็จในเรื่อง ความสำเร็จที่คุณปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างคุณอยากได้อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณความสำเร็จนี้เกิดขึ้นจากความพยายามความเก่งความสามารถทักษะที่คุณมีอยู่ศักยภาพที่คุณมีอยู่เมื่อคุณลงมือทำนั่นเองและก็บวกพรสวรรค์ของคุณด้วยนี่ค่ะนี่คืออะไรคะ The Magician ความสามารถที่มีหลากหลายของคุณนั่นเองค่ะต่อค่ะ บางคนนะคะนอนไม่หลับเป็นกังวลนะคะมีร้ายก็ต้องมีดีมีดีก็ต้องมีร้ายแต่ไม่เป็นไรค่ะบางคนนอนไม่หลับเป็นกังวลคิดมากว่าตัวเองจะสอบติดหรือไม่ติดนะคะงานใหม่จะได้หรือไม่ได้ปล่อยวางค่ะถ้าคุณมีศักยภาพมากขอคุณเชื่อมั่นในตัวเองนะคะมีอีโก้ในตัวเองไว้นะคะแล้วนะคะถ้าเราไม่ได้ตรงนี้ตรงอื่นเขาก็รับเราอยู่ดีแค่นั้นแต่แม่หมอบอกเลยว่าคุณได้ชัวร์นะคะแต่ไม่ต้องไปเฝ้ารอใจจดใจจ่อนะคะปล่อยวางนะคะไม่ต้องเป็นคิดว่าโอ๊ยเมื่อไรเป็นกังวลอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องค่ะปล่อยวางแล้วทุกอย่างปล่อยให้จังหวะชีวิตพาไปเพราะเราทำเต็มที่แล้วนั่นเองพูดว่าฉันทำเต็มที่แล้วและมันคือของฉันพูดอย่างนี้นะคะเชื่อมั่นในตัวคุณเองอย่าเป็นคนอ่อมอย่าเป็นคนยมอย่าเป็นแบบนี้นะคะปล่อยวางนะคะเชื่อมั่นในศักยภาพเพราะคุณคือคนเก่งคุณมีความสามารถคุณมีศักยภาพคุณหาตัวจับยากนั่นเองนะคะคลิปนี้เด้งไปหาคุณคลิปนี้ตอบโจทย์ในสิ่งที่คุณปรารถนาอยู่นั่นเองต่อค่ะโอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณจะกลัวอะไรแล้วคุณจะกลัวอะไรแล้วนี่ค่ะนะคะชีวิตใหม่นะคะความรักใหม่โอกาสใหม่ธุรกิจของใหม่ของคุณนับจากนี้คุณจะมีแต่ความสุข คุณจะสวยคุณจะมีออร่าเหมือนดังเดอะสตาร์คุณคิดว่าจะไปเดือดเด่นในท้องฟ้า เดอะสตาร์คว้าฟ้าอะไรนะ แม่หมอร้องไม่เป็นทุกคนนะคะเนี่ยแหละค่ะกว่าจะเป็นเดอะสตาร์คุณคิดว่ามันยากไหมคะกว่าจะสวยด้วยขนาดนี้นะคะโบท็อกเอยฟิลเลอร์เอย นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง คุณอยากนะคะ นี่คือ The Star หมายความว่าความสุขครั้งใหม่ คุณจะสวย คุณจะหล่อ คุณจะมีออร่า ให้รักตัวเอง แต่ถ้าเป็นเรื่องธุรกิจ คุณจะได้เดินทาง ธุรกิจใหม่ๆนะคะ จะนำเงินนำทองมาสู่ชีวิตคุณนั่นเอง แล้วก็ความรักครั้งใหม่ด้วยนั่นเองนะคะ ถ้าคุณปรารถนาจะมีรักใหม่นะคะ สิ่งใหม่ๆจะเกิดขึ้นกับคุณ การงาน ความสุข รักครั้งใหม่ ธุรกิจใหม่ๆ นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ The Star นะคะ ต่อค่ะ นะคะ โอเค High Priestess อยู่กับตัวเองให้เป็นนะคะ ปิดบ้างโลกโซเชียลนะคะ อันไหนที่มัน toxic กับชีวิตคุณ อันไหนที่คุณดูแล้ว อุ๊ย มันทำให้ฉันห่อเหี่ยว อย่าไปดูค่ะ ไปรับพลังงานดีๆ อะไรที่มันเป็นพลังงานดีๆ เหมือนคลิปนี้เป็นคลิปของคุณที่เราบอกตั้งแต่แรกว่า ถ้าคลิปนี้เด้งไปสู่หน้าฟีดหน้าจอคุณเมื่อไหร่ เมื่อนั้นคลิปนี้เป็นของคุณ 100% และมันจะมาหาคุณเร็วมากนั่นเอง แล้วอันไหนที่เป็น toxic นะคะ ฟังแม่หมอไว้นะคะ อย่าไปดู อย่าไปเปิดอ่านนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ ปิดเลยค่ะ โลกโซเชียลนั่นเองนะคะ แล้วอยู่กับตัวเอง ศึกษาหาข้อมูล คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความสามารถอยู่แล้ว นั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะ สิ่งใดจะเกิดขึ้นกับคุณคะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้เงินไหลเข้านะคะ เงินไหลเข้าทุกช่องทาง เงินหลั่งไหลเข้ามา นี่คือ2เหรียญ คุณจะ balance เรื่องรายรับรายจ่ายของคุณได้ แน่นอนใกล้จะสิ้นเดือนไม่ค่ะนะคะ นอกจากคุณจะมีรายรับ เงินเดือนประจำอยู่แล้ว หรือว่าธุรกิจประจำอยู่แล้ว คุณอาจจะมีรายรับทางด้านอื่นด้วยก็ได้นั่นเองนะคะ นี่คือความสำเร็จนะคะ จงเป็นพลังงานบวกให้ตัวเอง อย่าเป็นพลังงานลบให้ตัวเอง อย่าตั้งข้อสงสัย แต่จงเป็นตั้งข้อที่ชื่นชมตัวเอง ฉันเก่ง ฉันมีความสามารถ นั่นเอง อย่าพูดคำว่าแน่นอนมันใกล้สิ้นเดือน นั่นคือพลังงานลบ ต้องบอกว่า โอ้ ฉันโคตรเก่งเลยนะคะ เงินกำลังไหลเข้ามา อะไรก็ได้ พูดให้เป็นพลังงานบวก แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตคุณ นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน Oh my god Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 คุณปรารถนาจะมีรักแท้ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย ความสำเร็จโปรเจกต์ของคุณ คุณเนี่ยเป็นคู่ซึ่งกันแล้วกัน คุณจะเจอเนื้อคู่ที่ใช่นะคะ เนื้อคู่ที่เหมาะสมกัน หากันจนเจอ แต่ถ้าคนแต่งงานกันแล้วนะคะ มีครอบครัวแล้วค่ะ นับจากนี้คุณได้ฝ่าฟันอุปสรรคมาด้วยกันเรียบร้อยแล้ว การฝ่าฟันอุปสรรคทักษะความเก่งนะคะ ความอึด ความทนอะไรของคุณก็ตามแต่ จะนำพาให้ครอบครัวของคุณมีแต่ความสุข คุณจะไม่อ่อม คุณจะไม่ยมอีกต่อไปแล้ว บางคนถามว่าอ่อมยมคืออะไรเหรอแม่หมอ อ่อมก็คือ ไม่อยาก แบตมันหมดอะค่ะ <laughs> แบตมันหมดอะค่ะ นั่นแหละค่ะ พลังมันหมดนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ไม่อยากทำอะไรอะไรเงี้ย ตื่นก็ไม่อยากตื่นอะไรเงี้ยค่ะ แต่จงเป็นคน alert เติมเต็มยิ่งตอนเช้าสมองเราโล่งๆอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเราก็จะเปิดไพ่แบบ energy บวกๆให้กับทุกคนแบบนี้แหละค่ะ ต่อค่ะ แล้วไงต่อคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ โปรเจกต์อะไร คุณก็ประสบความสำเร็จนี่คือหนึ่งดาบ ไม่มีอะไรจะมาต้านทานความเก่งความสามารถของคุณที่อยู่ในปัจจุบันนี้แล้ว คุณจงชื่นชมให้ตัวเอง ส่องกระจกอยู่ในรถก็ส่องกระจก หรือว่าคุณอยู่ในโทรศัพท์ คุณจะเห็นเงาตัวเอง ชื่นชมคนในเงา อยู่ในเงาโทรศัพท์ของคุณนั่นแหละ มันโคตรเจ๋งเลยว่ะ มันโคตรแน่เลยว่ะ มัน mega clever สุดๆ mega clever สุดๆ mega clever สุดๆ ฉลาดสุดๆ นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เงินหลั่งไหลเข้ามา เงิน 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 เงินเท่านั้นที่ knock everything นี่ค่ะ สิ่งที่คุณจะได้ ความสุขเหลือๆ ความสุขล้นๆ ความสุขครั้งใหม่ของคุณนะคะ ปล่อยวางนะคะ เลิกอ่อมเลิกโยม ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องสุขภาพ เดี๋ยวคุณจะหายค่ะนะคะ ถ้าคุณมีพลังงาน มีพลังใจที่ดี เดี๋ยวคุณจะเจอหมอดีนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ ต่อค่ะนะคะ นี่คือนะคะ Page of Pentacle นั่นเองนะคะ คุณจะเจอช่องทางหาเงินใหม่ๆ ให้กับตัวเอง อยู่ดีๆ คุณจะปิ๊งแบบ เมื่อสมองคุณโล่งนะ คุณมองไปทางไหน สิ่งไหนก็ทำเป็นเงินเป็นทองสำหรับคุณได้ แม้แต่ขวดพลาสติกคุณยังมองเป็นเงินเลย จริงไหมคะ นี่แหละค่ะ คนที่หาเงินเก่ง ความเก่งของคุณนับจากนี้จงชื่นชมความเก่ง ความสามารถนะคะของตัวเอง แล้วที่สำคัญไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใคร เปรียบเทียบกับตัวเองในทุกๆวันก็พอแล้วชื่นชมวันนี้ตั้งแต่วันนี้คุณเริ่มสตาร์ทนะคะสตาร์ทเห็นไหม star แต่คุณสตาร์ทเริ่มสตาร์ทวันนี้บอกรักตัวเองวันนี้ขอบคุณตัวเองวันนี้ มองดูเงินในกระเป๋าตัวเองหุยมันอู้ฟู่จังเลยอ่ะมันแบบอุ้ยมองมโนว่ามันโหโคตรเยอะเลย อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีความสุขหัวเราะยิ่งหัวเราะคุณจะได้เงินเข้ามา นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ความสำเร็จมาถึงคุณแล้ว ถ้าคุณเป็นผู้หญิงบารมีของคุณเจิดจรัส คุณเป็นคนที่มากบารมีนะคะ ความสำเร็จของคุณ คุณคิดอะไรมันจะสำเร็จตามที่คุณปรารถนา เพราะคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความสามารถ แต่บางเรื่องราว บางคำพูดของคุณมันอาจจะไม่ถูกใจใคร แต่ตอนนี้คุณเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว อำนาจวาสนาคุณวางตัวเองถูกแล้วนั่นเองนะคะ คุณโคตรเจ๋งบอกตัวเองโคตรเจ๋งโคตรเก่งแบบนี้นะคะ แล้วนี่แหละค่ะ นี่แหละตัวตนของคุณนะคะ แล้วคุณจะดึงธุรกิจใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองนะคะ ศักยภาพของคุณมีเหลือล้นบอกกับตัวเองแบบนี้นั่นเองนะคะ นี่คือ สิ่งที่คุณจะได้รับ แต่ข้อเสียของคุณคือคุณอาจจะเป็นคนที่ พูดบางทีอาจจะเป็นแบบมะนาวไม่มีน้ำพูดห้วนๆอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนหน้าเหวี่ยง เป็นคนหน้าดุ นะคะนี่ค่ะสำหรับแต่ถ้าเป็นผู้ชายแต่ด้วยความที่เป็นราชินีถือถ้วยด้วย คุณก็จะซอฟลงในบางเรื่องราวที่อยู่กับลูกเนี่ยโอ้รักลูกมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนหาต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นับจากนี้เงินเงินเงินความเก่งความสามารถศักยภาพใครเป็นเจ้าของคลิปนี้ใครเป็นเจ้าของคลิปนี้ ใครเป็นเจ้าของคลิปนี้คะใครเป็นเจ้าของคลิปนี้นับจากนี้การเงินจะหลั่งไหลเข้ามานี่คือ10เหรียญไม่มีอะไรรวยเท่า10เหรียญแล้วศักยภาพของคุณความสำเร็จของคุณมันเจิดจรัสนะคะเจิดจรัสจนมันพรั่งพรูออกมายิ่งคุณได้ดูคลิปนี้เราบอกเลยว่าไม่รู้พลังงานใครเต็มเปี่ยมมากมีแต่เงินลอยอยู่ตรงหน้าแม่หมอเงินล้วนๆเงินเป็นแสนเงินเป็นล้านเป็นแบบโอ้โหเงินหลวงในหลวงรัชกาลที่10เต็มไปหมดเลยตอนนี้อยู่หน้าแม่หมอมันเหมือนแบบไม่รู้นะคะแต่เชื่อได้แต่อย่างมงายนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะทุกคนค่ะนับจากนี้ชีวิตดีๆสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองนะคะแป๊บนึงนะคะแม่หมอไพ่แตกค่ะทุกคนนะคะแล้วยังไงต่อคะนะคะนี่คือ10เหรียญ10เหรียญคือรวยเหลือๆรวยล้นๆรวยฉ่ำๆรวยจนไม่รู้จะรวยยังไงแล้วนั่นเองนะคะต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอ้ใครเป็นเจ้าของคลิปนี้สาธุสาธุ ทุกคนความเก่งความสามารถของคุณจะนำพาให้คุณนะคะเตรียมตัวเฉลิมฉลองชีวิตใหม่การเงินหลั่งไหลเข้ามา เป็นกอบเป็นกำนะคะความสุขครั้งใหม่ในชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเป็นการเงินคุณได้ผ่านพ้นอุปสรรคที่เลวร้ายคุณได้ก้าวข้ามนาทีสีทันดรนะคะวิบากกรรมของคุณที่มันหนักหนาสาหัสเรียบร้อยแล้วแล้วเตรียมตัวเฉลิมฉลองรับเงินเข้ามานะคะในธุรกิจการงานของคุณเข้ามาแบบพ้องกูแล้วไม่ว่าจะเป็นค่านายหน้าค่าประกันหรืออะไรก็ตามที่คุณหวังไว้ทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งที่คุณปรารถนาจะมาถึงคุณนั่นเองคนที่ได้เจอคลิปนี้แล้วคลิปนี้เด้งไปที่คุณคลิปนี้เป็นของคุณ1,000,000%ต่อค่ะทุกคน5ถ้วยในเรื่องความรักหรือว่าเจอปัญหาในเรื่องความรักสิ่งไหนที่มันไม่ดีทิ้งมันไปค่ะสิ่งไหนที่ไม่ดีทิ้งมันลงไปแม่น้ำนะคะแล้วก็ลุกขึ้นเป็นคนใหม่นะคะเปลี่ยนแปลงตัวเองเชนตัวเองบอกว่าคุณมีศักยภาพมากพอนั่นเองนะคะถ้าตรงไหนมันทำให้คุณสะดุดให้คุณรีบลุกขึ้นมาเร็วๆนั่นเองเพราะเงินอยู่ข้างหน้าเงินอยู่ข้างหน้าพูดอย่างนี้เท่านั้นเองค่ะ no สน no care เงินเท่านั้นที่ knock everything เท่านั้นเองค่ะ ทุก ขอบคุณค่ะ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 มันเปลี่ยนไปแล้วค่ะที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอเรื่องความอ่อมความยมคุณจะไม่มีเวลาความอ่อมความยมเพราะอะไรคะเพราะคุณใช้เวลาทั้งหมด นะคะอยู่กับเรื่องงานอยู่กับอะไรคะอยู่กับเงินนั่นเองเงินเท่านั้นที่ผ่านมามันผ่านไปแล้วค่ะอดีตนะคะรื้อฟื้นไม่ได้มองโฟกัสอยู่ข้างหน้ามองโฟกัสอนาคตดีกว่าทิ้งไปค่ะอดีตที่มันเคยอ่อมอดีตที่มันเคยยมทิ้งมันไปแล้วความสุขอยู่ข้างหน้าเงินอยู่ข้างหน้าความสุขความมั่งคั่งร่ำรวยอยู่ข้างหน้าคุณนั่นเองนะคะไม่มีอะไรจะดีเท่าสำหรับนี้แล้วนั่นเองไพ่ร้ายเหรอคะมันได้ผ่านจุดวิกฤตมาแล้วนั่นเองศักยภาพของคุณมีเหนือพอแล้วนี่คือ8ไม้เท้าความสำเร็จของคุณกำลังจะเกิดขึ้นการงานของคุณงานใหม่จะพุ่งทะยานภายในปี68นี้นั่นเองนะคะอุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่คุณเข้ามาดูคลิปนี้ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปทันทีเพราะอะไรคะเพราะอะไรหรือสิ้นสุดเดือน5นี้เลยค่ะคุณจะมีแต่เงินเข้ามา1วันไม่เกิน1วันหรือ1สัปดาห์หรือเดือน5นี้ก็ได้นั่นเองนะคะนี่คือสิ่งที่คุณปรารถนาความเก่งความสามารถศักยภาพในตัวคุณจะนำพาให้คุณได้เจอเงินทองเข้ามาในบัญชีของคุณการงานก็ประสบความสำเร็จบางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยความเร็วนั่นเองนะคะวันนี้เช้านี้แม่หมอก็ขอให้ทุกคนได้รับนะคะให้คลิปนี้ไปขึ้นฟีดคุณได้เร็วๆนั่นเองหมายถึงว่านะคะคุณจะได้รับสิทธิ์นั้นทันทีนั่นเองค่ะวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ